สวัสดีค่ะทุกคน praewwendy นะคะ ช่วงนี้ฝนตกรถติดกว่าจะถึงบ้านก็เหนื่อยกันมากแล้วใช่ไหมล่ะคะ แต่แพรมีตัวช่วยเพิ่มความผ่อนคลายในบ้านด้วยเทียนหอมออร์แกนิกจาก JASMALI ค่ะ กลิ่นที่แพรเลือกมาอันนี้เป็นกลิ่น Endless Sunshine นะคะ เป็นหนึ่งในกลิ่นคอลเลกชันใหม่ ซึ่ง packaging เนี่ยเป็นลายพิเศษด้วยนะคะ จะเห็นได้ว่า packaging พิเศษเนี่ยจะเป็นรูปการ์ตูน เป็นลายเส้นน่ารักน่ารัก จะแตกต่างกับ packaging original ที่จะเป็นแนวมินิมอลหรูหรานะคะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเหมาะกับการเก็บสะสมมากๆเลย และส่วนตัวแพรว่าหลังจากนี้จะเก็บสะสมครบคอลเลกชันเลย เพราะว่าลายอื่นๆก็น่ารักมากเช่นกันค่ะ
สำหรับเรื่องกลิ่นของ Endless Sunshine นะคะ อันนี้จะเป็นกลิ่นของวานิลาแนวหอมหวาน เป็นกลิ่นที่ ดมเท่าไหร่ก็รู้สึกว่าไม่เบื่อ เป็นกลิ่นหอมหวานที่กำลังดีไม่เลี่ยนจนเกินไปนะคะ แล้วโดยเฉพาะตอนที่จุดไฟแล้วเนี่ยกลิ่นหอมตลบอบอวนไปทั้งห้องเลย เป็นกลิ่นที่แบบเหมาะกับการ relax มากจริงๆค่ะ
สำหรับใครที่สนใจสามารถตามไปดูได้ที่ Instagram jasmaliofficial ได้เลยนะคะ นอกจากจะมีเทียนหอมอีก 10 กว่ากลิ่นแล้วเนี่ย ก็ยังมีอย่างอื่นๆ เช่น Diffuser Room Spray หรือว่าเป็น Gift Set ก็มีนะคะ สำหรับวันนี้แพรวขอตัวไป relax กับกลิ่น Endless Sunshine ก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ บ๊ายบาย